อาจารย์เซนอวินจีมักจะไปนั่งวิปัสสนายังถ้ำในป่าลึกเป็นประจำ พอดีกับที่ระแวกนั้นมีเด็กซนกลุ่มหนึ่งคิดแผนการแกล้งอาจารย์เซน ด้วยการหลบซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ณเส้นทางที่อาจารย์เซนอวินจีต้องเดินผ่าน ยามค่ำคืนเมื่ออาจารย์เซนเดินผ่านมาเด็กซนผู้หนึ่งจึงยื่นมือฝ่าความมืดลงไปลูบศีรษะอาจารย์เซนหวังจะให้อาจารย์เซนสะดุ้งตกใจกลัว แต่ทว่า อาจารย์เซน กลับสงบสำรวมดังเดิม เมื่อผิดคาดฝ่ายเด็กๆจึงตกใจหดมือกลับไปเอง ส่วนอาจารย์เซนก็เดินต่อไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนถัดมาเหล่าเด็กซนยังคงไม่ละความพยายามมาดักรออาจารย์เซน เมื่อพบหน้าก็แกล้งเอ่ยถามอาจารย์เซนว่า
ท่านอาจารย์ครับได้ข่าวว่าละแวกนี้มีผีร้ายออกมาอาละวาดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงมั้ง
แต่พวกเราได้ยินมาว่า ยามค่ำคืนมีคนโดนผีร้ายจับหัวด้วยนะ
นั่นไม่ใช่ผีร้ายเป็นเพียงเด็กในหมู่บ้าน เหล่าเด็กๆต่างงุนงงว่าอาจารย์เซนรู้ทันจึงถามต่อไปว่า
แล้วท่านรู้ได้ยังไงครับ
เพราะมือที่จับศีรษะนั่นทั้งหนุ่มนิ่มและอบอุ่นมิใช่ผีร้าย